ครับ เรามาดูบ้านรูปทรงแปลกๆวันนี้กันนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆ ที่ทำจาก แผ่นสังกะสีนะครับ แผ่นเรียบ แล้วก็เหล็ก เป็นรูปทรงเครื่องบินด้วยนะครับ ก็ไอเดียดีนะครับทำเป็น รูปทรงเครื่องบิน แล้วก็กันลมกันฝนได้ด้วย ทางด้านหลังก็ รู้สึกว่า ฝนก็ไม่สามารถจะเข้าไปได้ด้วยนะครับทำแบบนี้ ข้างบนก็ เอาพัดลมเก่ามาทำเป็นกังหันลมด้วย นะครับ ก็เป็นเหล็ก ธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ มาทำการ ใส่แผ่น เข้าไป ทำเป็น ตัวเครื่องบินนะครับ เป็นลำเลย มีบันไดด้วย แล้วก็มีทางเข้านะครับ <laughs> แล้วก็มีไฟ ข้างหน้าด้วย มีกระจกด้วยนะครับ นี่ บ้านเครื่องบิน ลำเล็กๆน่ารักน่ารักนะ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ บ้านรูปทรงแปลกๆ เป็น รูปทรง เหมือนเครื่องบิน ก็